สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ก็จะ มานั่งกินไปคุยไปนะคะ ขอกิน กินหมดไปครึ่ง ไปครึ่งซี่ ปลาย่าง มีถั่วต้มแล้วก็ผลไม้ เมื่อเช้านี้ไปขึ้นเขามา ไปเข้าป่าปีนเขาเลาะลงเลาะไป ทาง จริงๆอะขึ้นขึ้นทางปกติแต่เวลาลงอะ ลงตรงที่แบบทางชันๆแล้วก็ให้มีเชือกเชือกจับแล้วก็ลงไปเรื่อยๆเลาะตามตีนเขาจน มาถึง ทางออกแถวที่จอดรถ จะบอกจะบอกว่าเพิ่งไปครั้งแรกเออ ตรงทางทางลงเป็นป่าทางเป็นป่าตรงนั้นลิงเยอะมากเลย ไม่ได้ถ่ายทำไว้เพราะว่า หมดถ่ายลงเพจอยู่ คือ สนุกมากเลยถ้าใครชอบสายแนวผจญภัยชอบเข้าป่าปีนเขาอะไรเงี้ยชอบ แต่เราจะไปทางที่ ไม่ลำบากมากมันจะมีอยู่ห้าเส้นทาง ที่ไปตรงนั้นอาจจะเป็น เส้นทาง ที่หนึ่งหรือที่สองไม่รู้เพราะว่าเพราะว่าไปครั้งแรกเหมือนกันต้องถามเพื่อนคนที่เข้าไปบ่อยๆสนุกมากเลย เดินลงไปเวลา ทางชันอะ ทางชันก็จะมีเชือกให้เราจับว่าเป็นโขดหิน แล้วมันจะมีฝนตกมันจะมีตะไคร่เกาะเราก็ต้องระวังให้เยอะๆ เดินไปก็คุยกับลิงไป คุยกับเจ้าที่เจ้าทางไป เพราะว่าไปคนเดียวลงไปคนเดียว เพราะตอนแรกอะนัดเพื่อนไว้ทีนี้เพื่อนมาช้า ก็เลยไปคนเดียว ตอนแรกว่าจะไม่ลง นึกยังไงไม่รู้เอ้าลงลงไปเฉยเลย สนุกสนุกไปแบบนึง ทีนี้พอเราเดินลงไป ได้ครึ่งทางมันจะมี ทางแยกที่ต้องตัดสินใจ ทางหนึ่ง มันจะมีเชือกมันจะมีเชือก เส้นใหญ่ๆนะเส้นเส้นเท่าแขนนี่แหละ ผูกไว้ที่ต้นไม้แล้วให้โยงแล้วก็ลงไปก็เลยเดินไปดูโอ้โห อันนั้นนะน่าจะเป็นสายโหด ชันอย่างนี้เลยชันอย่างนี้เลยแล้วก็ลงเงี้ย ทีนี้ อีกอีกทางหนึ่งมันจะมีริบบิ้นสีส้มติดไว้ที่ต้นไม้กับเป็นเส้นทางแล้วก็เดินตาม เดินตามริบบิ้นไป จะเป็นโขดหินมีขึ้นมีลงบ้างแต่ว่ามันจะไม่โหดเหมือนเหมือนอย่างนี้ไงก็เลยไปเส้นทางนั้น สรุปเออโอเคเราก็ตัดสินใจถูกเลยที่เราไปเส้นทางนั้นมันคือถึงจะมีทางชันบ้าง หรือว่าทางชันขึ้นข้างบนหรือว่าชันข้างล่างอย่างว่ามันก็น่าจะสบายกว่าทางนั้นแหละ ถ้าทางนั้นถ้ามีเพื่อนอ่ะ จะไปอยู่ เดี๋ยวค่อยนัดเพื่อนก่อน สนุก เดินเดินมาก็ คุยกับลิงลิงเยอะ ลิงจะชอบไปเกาะ ตามเชือกที่เราที่เราคอยจับไปอ่ะก็จะบอกเออขอทางหน่อย คุยกับลิงตลอดทาง พอดีเดินขึ้นไปก่อนจะลงอ่ะ คนที่เขาเคยลงไปเขาบอกว่าอันนี้ลงได้นะอย่างเงี้ย ได้ เอ่อส่วนมากเช้าๆก็จะ มีคนมาเดินน้อย ถ้าช่วงเย็นอ่ะคนจะเดินเยอะเลยเห็นเขาว่าแต่ถ้าอยากเดินมีเพื่อนก็คือให้มาช่วงเย็นคนเยอะมาก เดี๋ยววันไหนจะไปเดินช่วงเย็น เดี๋ยวถ้าได้ไปเดินช่วงเย็นเดี๋ยวจะได้ถ่ายทำ มาลงทางช่อง YouTube มั่ง ปลาหางแข็งย่าง ซื้อเข้ามา ตัวสี่สิบบาทเราไม่ต้อง มาย่างเองอยู่ ถั่วลิสง ถั่วลิสงต้ม เมื่อเช้าก่อนที่จะไปเดินตรงนั้นก็ ไปวิ่ง วิ่งไม่เยอะวิ่งอยู่ที่ สามโลเกือบเกือบสี่เกือบสี่โล สามจุดแปดสาม เกือบสี่กิโล วิ่ง วิ่งเสร็จก็ไปเข้าฟิตเนส นิดๆหน่อยๆเพราะว่า ไม่ออกเยอะเพราะว่ารู้อยู่ว่าจะต้องมาขึ้นเขา เดี๋ยวมันจะล้าก่อน พอก่อนขึ้นก็ กินไข่ต้มไปสองฟองเติมพลัง เตรียมพร้อม แล้วก็มาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟัง สนุกมากเลย แต่ถ้าไปกับเพื่อนๆนี่น่าจะได้ผจญภัยมากกว่านั้น ก็จะไปเส้นทางที่แบบยากกว่านี้มีอยู่ห้าระดับ แต่ถ้าระดับยากหน่อยก็ขึ้นโน่น น่าจะปีนอย่างนี้เลยคิดว่า พอไปเห็นตรงทางบางทางลงอ่ะอย่างนี้เลย ชันอย่างนี้เลยแล้วก็จับเชือกแล้วก็โยงไปแต่ถ้าขาขึ้นก็ค่อยปีนขึ้นไปเนี่ย รองเท้าต้องดีด้วยแหละสำคัญ สนุกมากเลยเพื่อนๆ <laughs> ช่วงนี้ก็อัปโหลดลง บางทีก็สามวันลงทีสี่วันลงที ไม่ใช่อะไรอ่ะ อัปโหลดแล้วมันช้า ช้าบางทีพออัปโหลดเสร็จเราก็วางแล้วก็ไปโน่นไปนี่แล้วก็ลืมพอบางทีเอ้ายากบางทีข้ามวัน แล้วก็ต้องมาซ้ำทำซ้ำอีกมันก็เลยเออทำไมสามสี่วันลงทีห้าวันลงที จริงๆมันต้องแบบคอยเช็คคอยเฝ้าอยู่เลยอะเน็ตช่วงนี้ไม่ค่อยดีเลยเพื่อนๆก็เลย เหมือน เหมือนจะ ช้าเออว่าทำไมถึงไม่ลงทุกวันเนี่ยเป็นเพราะสาเหตุนี้ มันช้ามากเลย เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัตน์พาแซบด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีจ้า